สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่วัดศรีโคมคำนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปไหว้พระกันข้างในนะคะ
วัดศรีโคมคำ ตั้งอยู่ริมกวานพะเยา ตำบลเวียง อำเภอเมืองพะเยา เป็นวัดที่สร้างขึ้นภายหลังจากการก่อสร้างพระเจ้าตนหลวง โดยมีครูบาศรีวิชัยบูรณะขึ้นมาใหม่ พระเจ้าตนหลวง ศิลปะเชียงแสนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในล้านนา นับได้ว่าเป็นวัดคู่บ้านคู่เมือง นอกจากวิหารหลวงแล้ว ยังมีพระอุโบสถกลางน้ำ สถาปัตยกรรมแบบล้านนาประยุกต์ ตั้งอยู่กลางสระน้ำขนาดใหญ่ ภายในประดิษฐานพระพุทธชินราชจำลอง ที่น่าสนใจอย่างยิ่งคือภาพจิตรกรรมฝาผนังเกี่ยวกับพระพุทธประวัติซึ่งงดงามเป็นอย่างยิ่ง นอกจากนี้ด้านหลังพระอุโบสถยังสามารถให้อาหารปลาและยังชมวิวมุมกว้างของกวานพะเยาได้อีกด้วย
แล้วพบกันใหม่ครับ